สวัสดีครับ วันนี้ผมได้รูปมาจากอินเทอร์เน็ตในแอป ต่อต่อนะครับ ก็ เพื่อนๆเห็นแล้วรู้สึกยังไงครับ มันจะเป็น pcx โฉมใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า จริงไหม มันจะมาจริงหรือเปล่า จะเป็นข่าวชัวร์หรือมั่วนิ่ม อันนี้ผมไม่กล้าฟันธงเลยเนาะ นะครับ แต่อยากจะพูดอย่างหนึ่งครับ ถ้า pcx โฉมใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า มาแบบนี้จริงๆนะครับ สำหรับผมผมว่ามันว้าวมากๆเลย คืออย่างแรกเลยคือมันมันหลุดจาก เอ่อ ดี เอ็น เอ pcx จากเดิมไปเลยอ่ะ จากที่เราเคยเห็น pcx จากโฉม เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จนยันมา หนึ่งร้อยหกสิบ เนี้ย เอาจริงๆมันก็แค่แบบไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็เปลี่ยนแฟริ่งนิดหน่อยแต่มันยังอยู่ในแบบรูปทรงเดิม แต่พอถ้าเป็นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแบบ เอ่อเหมือนแบบ body เขาเปลี่ยนไป นะครับ ชุดฟงชุดเฟรมอะไรนี่ดูเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ นะ สรีระท่านั่งนะครับ น่าจะสบายแบบแบบเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่าจุดที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ น่าจะ ถูกใจสาย touring ก็จะเป็นที่ตรงชิวหน้านะครับ เพราะตำแหน่งของชิวหน้าเนี่ยมันงัดขึ้นและเชิดนะครับ นะ ผมว่ามันมันน่าจะตอบโจทย์สำหรับสาย touring ได้ดีเลยครับ ถ้ามาแบบนี้นะครับ แต่สายซิ่งเขาก็คงจะเอาไปแต่งได้อยู่แล้วนะครับ เพราะที่ผมพูดอย่างเงี้ยถ้าเป็น pcx อ่ะโฉมตั้งแต่ สองพันยี่สิบสี่ เก่าลงไปเนี่ย ชิลมัน จะไปในทาง racing มากกว่าจะเอามาทำ touring พอเวลาเราเอาชิลที่มาใส่มาเป็นแบบ touring มันจะดูแบบ ขัดขัดไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ในความรู้สึกผมนะครับ ถ้ามาทรงนี้แบบนี้ผมว่ามาดีเลย เดี๋ยวยังไงเราก็มารอดูกันนะครับว่าความคืบหน้ามันจะเป็นยังไงว่ามันจะใช่ไหม เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ใครมีเบาะแสข่าวยังไงก็เอามาคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ